แหมดาก็อยากนอนกอดแม่บ้างนี่คะ ลิดาอยากมีเวลาให้แม่บ้าง แต่ต่อไปผมมีแผนว่าจะให้แม่คุณย้ายมาอยู่กับพวกเราด้วยกันดีไหม ส่วนบ้านคุณก็ปล่อยเช่าไป ผมว่าแม่คุณอยู่คนเดียวมันอันตรายเกินไปนะครับ ทศวิทย์เป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ลิดา เป็นความจริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ว่าแต่แม่คุณจะไม่ว่าหรอคะ ลิดาดีใจอย่างบอกไม่ถูก แม่ผมนี่แหละเป็นคนเสนอความคิดเอง ทศวิทย์กล่าว ท่านดีต่อดาเสมอเลยค่ะ ดาโชคดีจังที่เป็นสะใภ้ของท่าน ลิดารู้สึกซึ้งใจ แม่ผมเคยเสียลูกสาวไปครับ เธอจมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ ดังนั้นแม่ผมจึงเห็นคุณเหมือนลูกอีกคน ทศวิทย์เข้าใจแม่ ดาเสียใจด้วยนะคะ ลิดารู้สึกเห็นใจ ผมก็เลยทำบุญให้กาสลองและน้องสาวผมไปพร้อมกันเลยครับ จากนั้นทศวิทย์ก็ขับรถพาภรรยากลับบ้าน ณ วันอาทิตย์ ลิดาว่างก็เลยจัดห้องนอนเสียใหม่ สักพักลิดาก็เหลือบไปเห็นสมุดไดอารี่ เธอรู้สึกตกใจสุดขีด เพราะลักษณะภายนอกนั้นเหมือนกับสมุดไดอารี่ของนพฤทธิ์อย่างมาก ดังนั้นเธอก็เลยเปิดอ่าน แต่ทว่า พอเปิดดูกลับเห็นแต่หน้าว่างๆ เธอเลยรู้สึกโล่งใจที่ไดอารี่เล่มนี้ไม่ใช่ของนพฤทธิ์ คุณทำอะไรนะดา ทศวิทย์กล่าวทัก ลิดาตกใจเลยเผลอปล่อยสมุดไดอารี่ตกพื้น ทศวิทย์ก็เลยก้มเก็บ ดาขอโทษค่ะ ดาไม่ได้มีเจตนาล้วงความลับของคุณ พอดีว่าดาเห็นว่าสมุดไดอารี่นั้นเหมือนกับ เออ ลิดาไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี เหมือนกับสมุดไดอารี่ที่คุณเผาเมื่อปีที่แล้วงั้นเหรอครับ ทศวิทย์เข้าใจ ใช่ค่ะ มันเหมือนกันมาก ลิดากล่าวตรงๆ คุณเป็นอะไรกับนพฤทธิ์งั้นเหรอครับ ทศวิทย์อยากรู้ คุณรู้จักนพฤทธิ์ด้วยเหรอคะ ลิดาแปลกใจ พวก พวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วครับ ส่วนสมุดไดอารี่ของนพฤทธิ์ผมก็เป็นคนมอบให้เขาเอง ผมรู้ว่าเขาเป็นคนชอบจดบันทึก ส่วนผมนั้นเป็นคนขี้เกียจ ดังนั้นผมจึงไม่ได้เขียนอะไรลงไปในไดอารี่ของผมเลย แล้วคุณล่ะ คุณรู้จักนพฤทธิ์ได้อย่างไรครับ ทศวิทย์ถามกลับ ดา เออ จะว่ายังไงดีล่ะ ดาไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี คุณเป็นคนรักของเขาเหรอครับ ทศวิทย์คาดเดา พวกเราไม่ได้คบกันค่ะ แต่เขาเป็น เออ ลิดาก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเช่นกัน ถ้าเช่นนั้น คุณก็เป็นภรรยาในอดีตชาติของเขาสินะครับ ทศวิทย์คาดเดาอีก คุณรู้ด้วยเหรอคะว่านพฤทธิ์ระลึกชาติได้ ลิดาแปลกใจ ผมเป็นเพื่อนสนิทของเขาครับ ก็เลยรู้ ทศวิทย์เองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แสดงว่าข้อความที่เห็นในเปลวเพลิงนั่นก็ ลิดาสงสัย ผมไม่ได้เห็นตัวอักษรหรอกครับ แต่ดวงวิญญาณของนพฤทธิ์เป็นผู้บอกผมเองต่างหาก ทศวิทย์ยอมพูดความจริง นพฤทธิ์บอกให้ดาเก็บเรื่องราวระหว่างดากับเขาไว้เป็นความลับค่ะ ลิดากล่าว งั้นผมจะไม่เค้นถามอะไรมาก ทศวิทย์เข้าใจ คุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจหรือเปล่าคะ ลิดากังวล ปัจจุบันคุณเป็นภรรยาของผมแล้ว ผมยึดปัจจุบันเป็นหลัก ทศวิทย์ไม่สนใจอดีตของภรรยา ปัจจุบันดารักคุณค่ะทศวิทย์ ลิดากล่าวอย่างมั่นใจ ผมก็รักคุณครับ ตอนนี้คุณไม่ต้องจัดห้องแล้วนะครับ ปล่อยให้เด็กรับใช้ทำให้ดีกว่า พวกเราไปดูสวนหลังบ้านกันเถอะนะครับ ทศวิทย์ชวน คุณจัดสวนใหม่เหรอคะ ลิดาตื่นเต้น ใช่ครับ หากคุณเห็นแล้วอารมณ์ดี ลูกสาวของผมก็จะได้อารมณ์ดีตามไปด้วย ทศวิทย์อยากให้ลิดาและลูกในครรภ์มีสุขภาพจิตที่ดี ทศวิทย์ประคองภรรยาค่อยๆเดินไปที่สวนหลังบ้าน ที่ตอนนี้คนสวนได้จัดแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โห สวยมากเลยค่ะ มองไปดูสบายตาจัง ลิดาทึ่ง ผมจัดช่องทางให้คุณเดินชมสวนด้วย เวลาคุณเครียดสามารถเดินเล่นได้นะครับ ทศวิทย์ชี้ให้ดู มีต้นกาสะลองและจำปีด้วยเหรอคะ ลิดาหันไปเห็นเขาพอดี ทำให้เธอนึกถึงภรรยาเก่าของทศวิทย์ ทำไมเหรอครับ คุณไม่ชอบงั้นหรือ ทศวิทย์สงสัย ชอบสิคะ แต่ดาไม่ชอบเดินชมสวนคนเดียว ไว้ให้คุณพามาดีกว่า ลิดากลัวว่าตัวเธออาจจะเห็นดวงวิญญาณของกาสะลอง คุณกลัวว่าจะเจอกาสะลองเหรอครับ ทศวิทย์กล่าวอย่างรู้ทัน ใช่ค่ะ ลิดายอมรับตรงๆ เธอกลัวว่าหากเธอตกใจกลัวอาจวิ่งหนีจนสะดุดล้มขึ้นมา และอาจมีผลต่อเด็กในครรภ์ก็เป็นได้ ผมรื้อออกก็ได้นะ ทศวิทย์รู้สึกสงสารภรรยา ไม่เป็นไรค่ะ ดาชอบกินดอกไม้ ลิดากล่าว ถ้าคุณอยากชมสวนเมื่อไหร่ ค่อยบอกผม ผมจะพาคุณมาเดินเล่นเอง ทศวิทย์อาสา กาสะลองชอบสวนดอกไม้หรอคะ ลิดาสงสัย ใช่ครับ เธอชอบมาก ผมก็เลยคิดเอาเองว่าคุณก็น่าจะชอบเช่นกัน ทศวิทย์คิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบดอกไม้ ดาชอบค่ะ อย่าคิดมากเลยนะคะ ลิดาไม่อยากให้ทศวิทย์กังวล ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยให้ผมปล่อยวางเรื่องของกาสะลองลงได้ ทศวิทย์กล่าว ฉันดีใจค่ะที่คุณเลิกโทษตัวเองเสียที ลิดากล่าวยิ้มยิ้ม ผมคืนความเป็นธรรมให้เธอแล้ว คนผิดได้รับโทษไปแล้ว ดวงวิญญาณของเธอจะได้ไปสู่สุคติเสียที ทศวิทย์รู้สึกโล่งใจ ดาหิวข้าวแล้วค่ะ ลิดาจับไปที่ท้อง เข้าบ้านกันเถอะที่รัก แม่ผมเข้าครัวเองเพื่อคุณเลยนะ ทศวิทย์อวด น้ำลายไหลแล้วค่ะ รีบไปกันเถอะ ลิดาอยากทานอาหารฝีมือแม่สามี ทศวิทย์ประคองภรรยากลับเข้าไปในบ้าน แล้วไปรับประทานอาหารที่มื้อนี้แม่สามีเป็นผู้แสดงฝีมือเองเพื่อเอาใจลูกสะใภ้ที่กำลังจะมีหลานที่น่ารักน่ารัก ลิดารู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่ในครอบครัวอบอุ่นของทศวิทย์ แม้ว่าทั้งลิดาและทศวิทย์ไม่สามารถลืมคนรักเก่าได้ แต่ต่างคนต่างก็เข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งสองคนจะเก็บพวกเขาไว้เป็นเพียงความทรงจำที่ดีตลอดไป จบบริบูรณ์